โอ้พี่น้อง บ่เห็นเขาอาบน้ำอยู่นี่ นี่แหละเอื้อยเพิ่นมา โอ้บ่ย้านบ่ย้าน โอ้บ่ย้าน บ่นี่บ่นี่บ่นี่ โอ้บ่นี่เลยพี่น้อง บ่นี่ บ่นี่ ยอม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 บ่าว บ่าวจอนบ่ทำลายพวกเจ้าบ่าวจอนบ่ทำลายยอมยอม บ่าวจอนบ่ทำลายพวกเจ้า โอ้ยอม ยอมบ่าวจอนบ่ทำลาย พี่น้อง นี่แหละ นี่บอกเขากินพวกเจ้ากินแต่ละมื้อ นี่พี่น้องตัวนี้แหละเขากินแต่ละมื้อนี่มันดิบเนาะพี่น้องเขากินกับหมากใหม่ตัวนี้เนาะ เป็นน่าสงสารเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่สองเอ้น้อง กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ลุงป้าอาอาพ่อแม่พี่น้อง กันเลยครับ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอน channel ก็อยากฝากทุกๆท่าน ช่วยกดติดตามรับชมด้วยครับ แลงมื้อนี้ เฮาไปจอบเบิ่ง กระต๊อบเก่า ที่เฮาเห็นเขาอาบน้ำมื้อนั้น โอเค พี่น้อง ติดตามเบิ่งติดตามชมแบบยาวๆเลย เลยไปเลยพี่น้อง โอ้บ่าวจอนย่างฮอดท่าน้ำแล้วนี่พี่น้อง โอ้พี่น้อง บ่เห็นเขาอาบน้ำอยู่นี่เนาะ ข้อยไปมื้อนั้นข้อยเห็นเขาอาบน้ำอยู่นี่เนาะ นี่แหละท่าน้ำ สองไอ้น้องอาบเนาะ เนาะ โอ้พี่น้องเฮาไปหาเฮาย่างไปหา ในกระต๊อบนั้นเนาะ เห็นนะพี่น้อง นี่แหละเพิ่นนอนผู้เดียวเนาะ ผู้เดียวน้องเนาะผู้เดียวน้องเรานอน เห็นบ่พี่น้อง นี่ เบิ่งบ่าวจอนที่ หก อืม โอ้บ่นี่บ่นี่ อยู่หันอยู่หัน บ่นี่ บ่นี่บ่าวจอนสิถาม ตัวนี้ตัวนี้บางอย่าง ตัวอย่าง เอามาทำลายจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่แหละผู้เป็นน้อง แม่เพิ่นไปหามาเอ่อเอื้อยเพิ่นไปหาหมากไม้เนาะ พี่น้อง เห็นบ่ เอื้อยเพิ่นปะ เรานอนผู้เดียวอยู่นี่เนาะอยู่กระต๊อบนี่ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นตามคนนี่ นี่แหละน้อง ที่พากันคอย พ่อแม่เขาก็บ่มีเนาะ นี่แหละพี่น้อง เอื้อยเพิ่นปะน้องนอนผู้เดียวอยู่ในกระต๊อบเนาะพี่น้องก็เลยไปเจาะบ่าวจอนไปล้มนำน้อง ที่เพิ่นปะเพิ่นนอนผู้เดียวเนาะ โยกะกันเอ่อในนานาไม่เว้า อ่าพี่น้อง น้องเพิ่นว่าเอื้อย เพิ่นไปเก็บหมากเดือกับมันเนาะพี่น้อง มาให้น้องกินเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเป็นตาสงสาร นี่ เสื้อก็บ่มีเนาะ ทรงก็บ่มีเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเป็นตาสงสาร นี่พี่น้อง นั่นนี่แหละเขาอยู่เขาอาศัยอยู่ในป่า มาหลายเดือนหลายปีแล้ว ก็เลยบ่าวจอนนำหาจนฮอดเห็นเขาเจ้า นอนอยู่กระต๊อบคนเดียวเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่เป็นตาอีตนสงสารเด้ โอ้เรานอนเอ่อเราย้านคนแปลกหน้าบ่เคยเห็นคนเนาะพี่น้อง เราย้านบ่ย้านบ่าวจอนบ่ทำลายพวกเจ้าดอกบ่าวจอนสิช่วย สิมาเบิ่งพวกเจ้าชีวิตเป็นอยู่ของพวกเจ้าเนาะบ่ย้านเนาะบ่าวจอนสิไปนำเบิ่งตลอดเนาะโอ้พี่น้องเห็นบ่เอื้อยเพิ่นมา เห็นบ่พี่น้องเอื้อยเพิ่นมา นี่แหละเพิ่นมาเอามาหมากไม้เอามาหมากไม้มาให้น้องเห็นบ่พี่น้องนี่แหละเอื้อยเพิ่นมาโอ้บ่ย้านบ่ย้านโอ้บ่ย้านบ่นี่บ่นี่บ่นี่โอ้บ่นี่เลยพี่น้องบ่นี่บ่นี่โอ้ยอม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 บ่าวบ่าวจอนบ่ทำลายพวกเจ้าบ่าวจอนบ่ทำลายยอมยอมบ่าวจอนบ่ทำลายพวกเจ้าโอ้ยอมยอมบ่าวจอนบ่ทำลายพี่น้องมันสิไล่ตีพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ปะบ่าวเขาสิไล่ตีบ่าวจอนแต่ว่าบ่าวจอนยอมยอมเนาะยอมนำพวกเขาเนาะเห็นบ่พี่น้องนี่บ่าวจอนสิไปถามพวกเจ้าบ่าวจอนบ่ทำลายเนาะนี่เจ้าเอามาหมากไม้นี่เจ้าสิเฮ็ดหยังโอ้เขาเอาหมากไม้ตัวนี้เขาเอามากินเนาะนี่พี่น้อง เราสิมาให้น้องกับเอื้อยเพิ่นกินเนาะพอดีเอื้อยเพิ่นไปหาเนาะพอดีบ่าวจอนลงไปเจอเนาะนี่แหละข้าวแต่ละมื้อเขากินเนาะพอดีบ่าวจอนสิไปไปเจอน้องเพิ่นนอนผู้เดียวพอดีเอื้อยเพิ่นไปเจอบ่าวจอนอีกเนาะพี่น้องนี่แหละข้าวหรือว่าอาหารของเขาเขากินแต่ละมื้อตัวนี้แหละเขาสิมาเลี้ยงชีวิตของเขาเนาะนี่พี่น้อง ตะคนกับอันนี้เอาเลย อ่ะบ่าวจอนถามพ่อแม่เขาไปไสพ่อแม่เขาเขาว่าบ่มีชีวิตแล้วเนาะพี่น้องพ่อแม่เขาก็บ่อยู่แหละเขาตายไปแล้วเนาะบ่มีชีวิตเนาะนี่บ่ตีเลยบ่าวจอนยอมบ่ตีอ่ะบ่าวจอนส่งคืนให้เจ้าอีกเอาอีกเออเออเห็นบ่พี่น้องเขาสิตีบ่าวจอนอีก แต่บ่าวจอนยอมเนาะบ่าวจอนยอมนำเขาเนาะแต่ว่าเขาปากก็บ่เป็นเนาะพี่น้องนี่แหละผู้เป็นเอื้อยผู้นี้เป็นน้องเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจอนนี่เขาสิตีบ่าวจอนก็เขาย่านบ่าวจอนคนแปลกหน้าเนาะนี่เขาย่านบ่าวจอนคนแปลกหน้าเนาะโอ้บ่าวจอนนี่เด้คันเขาสิตี แต่บ่าวจอนบ่ทำลายพวกเขาเนาะนี่ก็เลยเข้ามาอยู่กระจบกระตบเนาะบ่าวจอนสินี่เนาะนี่แหละ นี่บอกเขากินพวกเจ้ากินแต่ละมื้อนี่พี่น้องตัวนี้แหละเขากินแต่ละมื้อนี่มันดิบเนาะพี่น้องเขากินกับหมากใหม่ตัวนี้เนาะเป็นน่าสงสารเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่สองเอ้ยน้องนี่แท้จริงบ่พ่อแม่พวกเจ้าเสียชีวิตบ่มี แม่นเด้อพี่น้อง แท้จริงผิดพ่อแม่เขาบ่มีชีวิตอยู่เนาะนี่นี่เป็นตาเป็นน่าสงสารเด้พ่อแม่เขาก็เสียชีวิตไปนี่นี่เขากินมันเป็นน่าสงสารเด้พี่น้องมันกับหมากใหม่ตัวนี้เนาะตัวนี้นี่เห็นบ่พี่น้องเขากินหมากใหม่นี่มื้อหน้าข้อยสิมาให้ข้าวเจ้ากินอ่ะเนาะเพราะว่าข้อยสิเอาข้าวมาให้แต่ว่าเขาเจ้าบ่ยอมกิน เนาะพี่น้องบ่ยอมกินข้าวเนาะ มีแต่พวกเพิ่น อาศัยกินหมากไม้ตัวนี้แหละกับมันเนาะ เนาะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน รับชมรับเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ว่าสองไอ้น้องนี่กินมันกับหมากไม้แต่ละมื้อ แต่ละเช้าเนาะ เขานอนก็อยู่นี่เนาะเขาพักพาอาศัยเนาะเป็นน่าสงสารเลยพี่น้อง เนาะ นี่เป็นพี่น้อง นี่แหละผู้เป็นเอื้อยและผู้เป็นไปหาหมากไม้แถวป่าแถวดงเนาะพี่น้อง บ่ว่าหมากเดือ มันเพิ่นไปเอาหมาก นี่ยังมีโตเขากินหมดแล้วนี่เป็นน่าสงสาร แย่งนี่จ้า อ่าพี่น้องเขาว่าเขากินหมดแล้วพี่น้องนี่ หมากไม้กับมันเนาะ เขากินหมดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้อาจได้ดอกเอา นี่ ให้เขาอยู่นี่บ่าวจอนสิกลับบ้านเนาะพี่น้อง ให้เขานอนอยู่นี่เนาะนอนอยู่ในกระต๊อบนี่ บ่าวจอนสิกลับเมื่อบ้านเนาะพี่น้อง นี่ นี่
Rồi
แท้จริงบ่พ่อแม่พวกเจ้าบ่มี อ่า เขาว่าแท้จริงพ่อแม่พวกเตงบ่มีเนาะ เตงก็ นี่แหละกระต๊อบที่พ่อแม่เพิ่นสร้างไว้ มีแต่ยัง เอื้อยกับน้องเนาะ ยังนอนพักพาอาศัยอยู่อยู่นี่แหละพี่น้อง นี่แหละสองไอ้น้อง ที่เฮาหา มื้อนั้นเนาะจนเฮาเห็นเขา มื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่แหละเอื้อยกับน้องเป็นน่าสงสารเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่าวจอนสิกลับเมื่อบ้าน ให้เขาเจ้าอยู่นี่นอนอยู่นี่ มื้อหน้าบ่าวจอนสิมาใหม่เนาะพี่น้อง โอเคถือว่าคลิปนี้ขอจบลง และก็ฝาก ลุงป้าอาอาพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อบ่พลาด ได้สร้างคลิปต่อไป และขออวยพรอวยไส้ ทุกๆท่าน มีสุขภาพแข็งแรงขอขอบใจ